โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
Hug-Net
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อผู้ลงทะเบียนซิมของเครือข่าย dtac ระบบเติมเงินกันครับ สำหรับท่านที่ใช้งานมือถือของ dtac ระบบเติมเงินอยู่นะครับ ถ้าชื่อผู้ลงทะเบียนซิมกับคนใช้งานจริงไม่ตรงกัน ต้องรีบเปลี่ยนให้ตรงนะครับ ขั้นตอนตามคลิปนี้ได้เลยครับ วิธีการนี้ต้องทำผ่านมือถือเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือนำซิมมือถือที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อใส่เครื่องไว้นะครับ ตัวนี้ต้องเปิดใช้สัญญาณเน็ตจากเบอร์มือถือเบอร์นั้นเท่านั้นนะครับ จากนั้นคลิกลิงก์นี้ของ dtac เลยนะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเปลี่ยนชื่อผู้ลงทะเบียนซิมนะครับ ในส่วนของลิงก์เดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่ใต้คำบรรยายคลิป พร้อมทั้งวิธีการให้ด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ คลิกตามลิงก์นี้นะครับ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าเว็บของ dtac นะครับ หน้าตาของเว็บก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ กดเพื่อตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลซิมเติมเงินนะครับ จากนั้นก็กรอกเบอร์มือถือที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อผู้ลงทะเบียนซิมเข้าไปนะครับ และทำตามขั้นตอนก็จะมีการสแกนรูปบัตรประชาชนหน้าหลังของเรานะครับ และก็สแกนหน้าเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราเป็นผู้ใช้งานซิมนี้จริงๆนะครับ หลังจากที่ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ สามารถกดดอกจันหนึ่งศูนย์สองสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก เพื่อเช็คว่าชื่อผู้ลงทะเบียนซิม แก้ไขเป็นชื่อเราอย่างถูกต้องแล้วหรือเปล่านะครับ คลิปนี้สำหรับท่านที่ใช้งานเครือข่าย dtac ระบบเติมเงินอยู่นะครับ ถ้าชื่อผู้ใช้งานไม่ตรงกับผู้ใช้งานจริง รีบแก้ไขให้ตรงนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหากับการใช้งานในอนาคตนะครับ ทำตามคลิปนี้แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นข้อมูลอัปเดตให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ